สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องชัยยาคีบสิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้กับบรรยากาศลมค่ะ เราก็ปล่อยสมุนออกมา เล่นย่างเล่นเนาะค่ะ แต่ที่นี่ ก็สิมีโตโตหนึ่งที่ห่าวกว่าหมู่ บ่แม่นโตหนึ่งดอกแม่นเบิดพู้นสมุนน้อยเพิ่น โอ้ <laughs> อุ๊ย มันละตั้งหน้าตั้งตาแล่นใส่คนแหม โอ้เพิ่นเมื่อยหวะ ค่ะบรรยากาศ ยามแลงเรา ไร่นี้ไร่อ้อยเราก็จะโละปลูกหญ้าเนาะค่ะ ก็เลี้ยงไว้คนละมุมเลย เนี่ย อันเนี้ยตัวแสบนะเนี่ย พู้นพู้นพู้น น้อยๆก็บ่ของหยอกเว้ย เอาไว้แต่คอกหลายก็ ให้เพิ่นมาย่างเนาะค่ะ ลูกเพิ่นก็แข็งแรงแล้ว แต่ว่าก็ไปไกลบ่ได้ดอกค่ะ ย้านเพิ่นไปโตนน้ำ อันแล่นพอเซาเมื่อยแล้วก็สิออกกำลังกายอีกเดะบาด ลูกป๋าเบิ้ม ค่ะ กับลูกป๋าหยกมงคล ป๋าเบิ้มจูเนียร์เด้อค่ะ พัฒนาการโครงสร้างเพิ่นก็กำลังขยายใหญ่ค่ะ แต่เรื่องรู้เรื่องนี่รู้เรื่องคัก ขี้ดื้อพร้อม แม่เพิ่นก็บ่ทันได้ บ่จ่อยเนาะค่ะ แต่ว่าขนเพิ่นก็อยากหลุด แม่ลูกอ่อนเนาะ ขนก็จะหลุด กินอะไร โห โอ้โห ลอยหลังหวา พู้น ลูกพี่คือนางสำบายแท้มื้อนี้
สำบายบ่
สำบายอยู่
บ่สำบายแล้ว
แบบใด
เมียหายาให้ควายแหล้ว
<laughs> อันนี้มันหากินเองอยู่นะ แล่นคัก
แม่